กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกลับมาเจอกันอีกแล้วเด้อทุกคนเด้อวันนี้จะพาทุกคนไปเล่นเกมมาจองเวกันนะทุกคนเออวันนี้ใช้ทุน 99 บาท อยากจะลองเล่น bet น้อยๆดูบ้างนะอยากลองเล่นแบบทุนน้อยๆดูบ้างทุกคนใครเข้ามา ดูคลิปนี้แล้วนะหน้าตามันแบบแปลกๆน้ำเสียงคุ้นๆนะใช่แล้วค่ะทุกคนคิดถูกแล้วนะนั่นเองนั่นมันคือข้าวผัดเองทุกคน ใครเข้ามาเห็นแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้ไว้ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคนวันนี้ใช้ทุน 99 บาทช่องนี้เราค่อยๆปั่น bet น้อยกันดีกว่านะไว้ปั่น bet น้อยช่องนั้นไว้แบบทุนเยอะๆ มาลุ้นกันว่า bet บาทหนึ่งข้าวผัดกดไป30หมุนไม่จะเข้าเท่าไหร่ หนูว่านะทุกคนมันมีโอกาสลุ้นอยู่นะไม่รู้ เคย ดอกนี้ได้8 บาทไหลอีก สุดยอดสวยความไวเนาะมาตรงช่อง3แล้วมันจะได้ใช้อะไรนะ ไหล2ไหล2ตัวอักษรจีนต้องเข้าแล้วหรือเปล่าอักษรจีนช่องแรกดอกนี้20 บาทเป็นไง เห็นไหม บิ๊กวินไปเลย28 บาท 20 สตางค์ขึ้นมาแล้ว90ทุน99ขึ้นมาแล้ว114 บาท 20 สตางค์อีก1หมุนมา เหมือนจะเข้าอยู่นะเอาจริงๆเราลอง bet 2 บาทแล้วค่อยๆปั้นไปดีกว่าเนาะ นี่ขึ้นสัก300นี่ก็ถอนแล้วนะวันเนี้ย ขึ้นสัก300ก็ถอนแล้วเด้ แต่จะขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ มา อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคุณมาอีก12 14มา ความมาจองอะเนาะนี่ชอบมาจอง2นะมาจอง2มันไหลดีกว่าทุกคนเข้า scatter แล้วนะ scatter bet 2 บาทก็โชคดีนะที่มันไม่เข้า bet บาทเมื่อกี้นี้ มา12การหมุน จะแตกเท่าไหร่จะแตกกี่บาทนะ โอ้โหทุกคนดูความ มาจองเงียบจัด ไหนใครบอกมาจองไหลดีขอทิปสักทีเถอะ ไหล5ดีวะอักษรจีนช่องแรกนี่อักษรจีนจริงๆแต่มันเป็นตัวแดง สี่การหมุนตอนนี้ได้มา18 บาทละ เข้มว่ะ bet 2 บาท18 บาทแตก18 บาทเอาจริง โอ้โหทุกคนโอเคดอกนี้32 บาทไหลนี่ตัววายมาอย่างนี้ก็สวยดีครับ ก็สวยดีนะ54 บาทก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ bet 2 บาทแต่ก็ไม่ได้สวยอะแต่ไม่ได้สวยมากมายขนาดนั้น นี่เมื่อกี้บอกว่าเท่าไหร่ขึ้น300ก็ถอนแล้วใช่ปะรอดูนี่จะถึงหรือเปล่า26การหมุนนะมาจองหนึ่ง ไอ้มาจองอย่าให้ใครเขาด่าเราได้นะว่าเป็นมาจองเวรนะ อย่าให้ใครเขาด่าเราได้ว่าเป็นมาจองเวร เสียงแตกสาว เลิกแซวกันสักทีได้ไหมเลิกแซวข้าวกันสักทีได้ไหม ถ้าคนไม่สบายเอาอะไรมาเสียงใสเนี่ยนะเสียงใสกริ้งเป็นจิ้งหรีดขนาดนั้น ทุกคน bet 2 บาทก็คือไหลอยู่นะแต่ขอปรับเป็น bet 4 บาทได้ไหมปะ โดดแม่งเลย โดดตึก โอเคไหล2ลูกวายมาไม่ได้ใช้เสียดายเวอร์ รูปังรูบี้รูบึ้งอะไรก็ได้นะวินาทีนี้นะโอเคดอกนี้16 บาทไหลวายต่อ โอ้อักษรจีนดอกนี้96 บาทเฮ้ยไม่ทุกคนดูดิ ความมาจองอ่ะขึ้นมาแล้วนะรางวัลก้อนโต116 บาท80 สตางค์บิ๊กวินไปเลยจ้าขึ้นมา224 บาท20 สตางค์ เกลียดความคืดครืดคาดคลาดมาไหลอย่างสวยเฮ้ย46เฮ้ยทุกคนดู bet 4 บาทดิ นี่ว่า bet 4 บาทไหลดีที่สุดแล้ว เพราะว่ากดไป30หมุนเท่ากันแต่ดู bet 4 บาทแตกเลย ขึ้น400แล้วนะไปต่อดิรออะไรอ่ะอย่าไปหยองนะทุกคนอย่าไปหยอง แต่เพิ่งเข้า scatter ไปรอบเดียวนะ scatter รอบเดียว ปั๊บ ไม่ทุกคนมา2ตลอดเลยโอ้โหเงียบ เงียบกริบ อันนี้หลอกเรามาเชือดไปเนี่ยไหลอักษรจีนอย่างสวยดอกนี้64 บาท เสียดาย2ไม่เข้านะ2เข้ามันยังได้ติดขออนุญาตปรับเป็น bet 6 บาท ขอเล่น bet คู่แล้วกันนะวันเนี้ย ไม่รู้ดิทุนมันมาแค่99 บาทอะแต่คือมันปั่นมาได้400กว่าบาทอะนี่คิดว่ามันน่าจะดันต่อได้นะ หรือเปล่า ปั่นเหรอ หวังเหรออ้าวทุกคนแม่งลงว่ะเฮ้ยตึงอะตึงไปไหนตึงจริงตึงจริงทุกคน เฮ้ยทุกคนโอเค โอ้โห ทุกคน30หมุนก็คือไม่ได้เข้าอะไรเลยนะมาเข้า scatter ดอกสุดท้ายเขายังชั่วหน่อย แต่ไม่รู้จะแตกเท่าไหร่12หมุนเนี่ย ไหลทิ้งแล้วหนึ่ง เหลือ9หมุนตบมือนานไปละ โอเค96 บาทยังได้อยู่โอเคไหลอักษรจีน168 บาท โอ้โห2ลงช่อง2จีนลงช่อง2ให้หน่อยไม่ได้ เฮ้ยขึ้น500แล้วนะ นี่คิดว่า bet คู่น่าจะไหลดีนะ โอเค5ช่อง3เนี่ย5จริงๆแต่แม่งเป็น5อันนั้น6หมุน ตัววายไม่มีเลย เงียบกริบ โอเคทิ้งแล้วทุกคนเชื่อปะ เชื่อเหอะทิ้งแล้ว แล้วคือทิ้ง5-6หมุนนี่ทิ้งหมดเลยอ่ะโอ้โห5-6หมุนทิ้งหมดเลย bet 6 บาทได้มา228เอ้ย280 บาท ก็ยังดี ขออนุญาตปรับเป็น bet 8ดันต่อนะขออนุญาตดันต่อ ถ้าเราเสียเราก็เสียแค่99 บาทแต่ถ้าเราดันเราอาจจะได้เป็นพันก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ อักษรจีนช่องแรกโอเคสวยขออักษรจีนไม่ลงอ่ะ103 บาทไหลนอก103 บาท มา5ช่อง3ดิทุกคนยังสวยมาดิสวยครับ ไหลต่อไหมโอ้โหก็เฮ้ยขึ้น600แล้วนะ ทุกคนขอดันให้ถึง 1,500 นะ ถึงปะเนี่ย พูดไปแล้วด้วยนะพูดไปแล้วด้วยต้องดันต่อแล้วล่ะ โอ้โห มา10การหมุนขอปรับเป็น10เบ็ด10ก็กลัวอยู่นะเอ้ยเรียงกันขนาดนี้ ยังสวยเลยหน้าลายโคตรสวยอะทุกคน สวยจริงอันนี้ไม่โกหกนะเนี่ย ชิงสองชิงสองชิงสองเชียหา มาดิอะไรbet 10เลย ทุกคนขอตันที่ bet 10นะไม่ขอไปยี่นะกลัว ถึง99นี่ดันขึ้นมา600นี่ก็สุดจัดแล้วนะ มายังไหลเงียบ bet 10เงียบ โอเค โอเคไหลต่อ โอ้โห5สลับที่12การหมุนทุกคนลงว่ะ bet 10เงียบจริง bet อะไรนะไหลดีอะ bet 6ใช่ป่ะbet เดี๋ยวไม่แน่อาจจะกลับไป bet 6ก็ได้นะ ย้อนกลับกอกลับดิกอดิกึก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  โอ้โหทุกคน bet 6เหอะหรือไงหรือไง สู้เหรอสู้ bet 6ขอสู้ที่ bet 6แล้วกันนะ ใครจะว่าปอดยังไงก็ช่างนะขอสู้ bet 6เพราะ เห็น bet 6ไหลดิอุ้ยทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เข้า scatter เกือบสองรอบ เป็นไง bet 6อ่ะคือมันยังพอสู้ได้เว้ยทุกคนถ้า bet 10อ่ะเรามีแค่300เมื่อกี้เราเหลือแค่300กว่าบาท ถ้ามันดูถ้ามันไม่เข้าคือมันจะหมดแล้วนะ เอ้า สาบาน เอ้ยทุกคนแล้วคือเป็นไรอ่ะ หลอกเหรอ โอเคเริ่มไหลละเริ่มกลับมาละเริ่มกลับมาละ กลับมาดอกหนึ่งไปอีกแล้ว เครียดเลยเจออย่างนี้เครียดเลยอีก30หมุนทุกคน เนี่ยขอดันแค่ 1,500 เมื่อกี้ใดๆคือมันขึ้น600แล้วไงมันน่าจะดันต่อได้ แต่ถ้าเราเสียเราก็เสีย99 บาทก็ให้มันรู้ไปดิว่า99เราจะแลกกับ 1,000 อ่ะ99แลกกับ 1,000 เอาอะไรอ่ะจะเอาอะไร โอเคจุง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 มาดิอักษรจีนยังไหลขอ2 200ไม่ได้ใช้สุดยอดดอกนี้119 บาทอีก5หมุน อีก5หมุนปรับ bet 8เลย ไม่อ่ะมันต้องไปมันต้องดันขึ้นได้นะนี่คือนี่เชื่อว่ามันจะดันขึ้นได้ ปรับ bet 8ไปเลย ให้มันรู้เรื่องไปเลย แต่คือขอตันที่ bet 10แล้วกันนะ bet นี่เอ้าทุกคนดู โอ้โห แล้วคือ bet 10ไม่เข้า เข้า bet 8เสียใจอะ เนาะ คือกด bet 10ไปคือวืดมาก อ้าว 11การหมุน อย่าไปยุ่ง เนี่ยวืดไปแล้วอะ คือไหลทิ้งไปแล้ว ใครอยากเล่นก็สมัครดิ ลิงก์อยู่ข้างล่าง คอมเมนต์อะ ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ด้านล่างอะ ใครอยากเล่นก็สมัครดิ มีไลน์ Open Chat ด้วยนะ เข้ามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะ คนไลน์กลุ่ม อ้อ 320 ทุกคน ดอกเดียว 320 มาอีก4หมุน ไหลทิ้งก็ไม่เสียดายแล้วนะ ไหลทิ้งก็ไม่เสียดายแล้ว เห็นไหม พูดไม่มีผิดจริงๆ ไหลทิ้งจริงๆ มาช่างเหอะ ใครอยากเล่นก็ลิงก์อยู่ข้างล่างอะ ใต้คอมเมนต์เขาผัดปักหมุดคอมเมนต์ไว้ให้แล้วนะ มา 11การหมุน เฮ้ยทุกคน แล้วคืออะไรวะ 500 หรือเราจะแลกกับ 500 หรือมันจะดันไปได้อีก หรือมันจะแลก หรือต้องแลก เอาไง เอาไงดี ต่อยแม่งเลย ต่อยอีกที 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 มันไส้อ่ะ คืออะไรอ่ะ ทุกคนขอดัน นี่ขอดัน นี่จะสู้ เพราะนี่มันเลือดนักสู้ เราเลือดนักสู้อยู่แล้ว สู้เขา หญิงสู้เขาหญิง หญิงสู้เขา หญิงต้องสู้เขาแล้วนะ โอ้ทุกคน ให้มันรู้ไปนะ เอ้า bet 10ก็เข้านะ ไม่ได้ไม่เข้า เข้าแล้ว แต่มันค่อยเข้าช้าไง มันเข้าแล้ว แต่มันเข้าช้า 12การหมุน ได้มาละ2บาท ซื้อเบ็ดสอง สองเสาสี่สอง อ๋อ ภาษาจีนมาแล้ว เอา 12 บาท ซื้อเบ็ด ซื้อเบ็ด บอกซื้อเบ็ด ไหลสวย 120 มา มา ผู้ใจจู้ใจเจ๊เจือ อยากกินผัดหมี่ซั่ววะ พูดแล้วก็นะ เกี่ยวอะไรวะเนี่ย ไม่เกี่ยวอะไรกับผัดหมี่ซั่วเลย ห้าหมุน หมุนทิ้งหรอ ถามจริง bet 8ยังไหลดีกว่าอีกทุกคน โอเค ยังได้ไหลต่อ 5ช่องแรก ตัววายมา ถ้า5เข้าอ่ะ ไหล5ดิ ไหลอะไรกัน โอ้โห แล้วดู scatter เข้าแบบ พอดีวิ่งแรงไปหน่อยเนาะ พอดีวิ่งแรงไปหน่อย เลยไปข้างล่าง 216 บาท ขอสู้ เราจะสู้ จะสู้จนกว่าจะชนะ ชนะกับอะไรวะ มาให้มันรู้ไปว่า 99 บาทจะแลกกับ 1,000 ไม่ได้ เออ ให้มันรู้ไปว่า 99 บาทจะแลกกับ 1,000 ไม่ได้นะ ไอ้ยา โอเคเลย หมดแล้ว 17 การหมุน รู้เรื่อง ถ้าไม่เข้าก็คือรู้เรื่องนะทุกคน ไม่น่าจะเหลือ เอ้า แล้วทำไมเราไม่ถอนตั้งแต่เราได้ 600 วะ เนาะ ไม่เรากะว่ามันจะดันขึ้นได้ไงทุกคน ทุกคนคิดเหมือนกันปะ เออเนี่ย เห็นไหม เราก็ยังไม่ได้เสียไง เพราะทุนเรามา 99 บาท เข้าใจใช่ปะ โอ้ทุกคนถ้าอักษรจีนช่องแรกมานะ อย่างสวยเลย ทุกคนอักษรจีนไหลอีกแล้ว มาวายมา โอเควายต่ออีก โอ้โห สวย สวยมาก โอเคทุกคน อยากสู้นะ แต่มันน่าจะดันได้แค่ 400 อะ 400 600 เอาไงดีวะ ปรับเบรกยี่แม่งเลย ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆก็ไหนๆละ ลองดู ใจคืออยากแตกอะ ใจคือกะว่ามันต้องขึ้นอะ คิดเหมือนกันปะ คิดเหมือนกันใช่ปะบิน ทุกคน ลงว่ะ ลงจริง โอเคทุกคน เฮ้ย โอเคทุกคน แม่งดันไม่ขึ้นจริงๆ ขอเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวขอไปเติมใหม่ก่อนนะ เดี๋ยวเติมใหม่ รอบหน้าเจอเลย มาจองหนึ่งเหรอ ทุกคนใครกำลังมองหาก็ฝากเมตาเบ็ดไว้ด้วยนะ ใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้ว จำหน้าค่าตากันได้ก็ข้าวผัดเองนะทุกคน ข้าวผัดเองจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะทุกคนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็บ๊ายบายนะ